วัสดีครับ ผมก๊อต ChainatSound ครับ วันนี้จะพามาชม Toyota REVO ติดเครื่องเสียงชุดโปรโมชั่น 45,000 บาท อัพระบบเพิ่ม DSP ครับ จูนเสียงด้วยคอมพิวเตอร์ ไม่ต้องมี preamp กันแล้วนะครับ ยุคสมัยนี้ ตู้ไม้หลังเบาะครับ ตอนนี้คือติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว แทบไม่ต่างจากของเดิมครับ ขยับเบาะเพียง 1.5 นิ้ว คันนี้พิเศษลูกค้าอัพเพิ่มตู้โมบายวางหลังคานะครับ ลองมาฟังดู ผมยิงบลูทูธเข้าไปที่ DSP เลยนะครับ
เธอบอกว่ารักนั้นกินไม่ได้ เธอไม่เข้าใจ ยามรักไม่กินก็อิ่ม ลองทบทวนดู สัมผัสอ่อนนิ่ม ไม่อิ่มไม่หิวคำเธอรำพัน เธอรำพันรำพันว่าฉันรักเธอ เธอรำพัน ตรงนี้ตรงนั้นนักหนา เธอรำพันไปต่างๆนานา นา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 อยู่นานสองนาน เธอบอกว่ารักแล้วมักร้องไห้ เธอไม่เข้าใจ ร้องไห้เพราะใจต้องการ ได้รักมาครองให้ยั่งยืนนาน จึงหวั่นจึงไหวเพราะใจไม่ปอง คืนเงียบเหงาแสงดาวบายเบียง ได้ยินเสียงนกในหัวใจเราร้อง เห็นน้ำตาห้อยทากหลังน้อง เมื่อถูกเหยียบย่ำเปลือกบางๆก็แตกสลาย เหมือนดังใจฉันที่มันต้องแตก มันร้าวมันแตก ยามจนเธอทนไม่ได้ ไม้เท้ายอดทอง ถือครองด้วยใจ ไม่ใช่ด้วยเงินหรือนางดงาม นางดงาม งดงามเมื่อยามเป็นสาว ระยะยาว ความสาวก็เพียงสั้นสั้นระยะปลายร่างกายก็หย่อนก็ยานหย่อนหย่อนยันยานที่อยู่กันนานเพราะฉันรักเธอ คืนเงียบเหงาแสงดาวบ่ายเบียง ได้ยินเสียงนกในหัวใจเราร้อง เห็นน้ำตาห้อยทากหลังมอง เมื่อถูกเหยียบย่ำเปลือกบางๆก็แตกสลาย เหมือนดังใจฉันที่มันต้องแตก มันร้าวมันแหลก ยามจนเธอทนไม่ได้ ไม้เท้ายอดทอง ถือครองด้วยใจ ไม่ใช่ด้วยเงินหรือหน้างดงาม หน้างดงาม งดงามเมื่อยามเป็นสาว ระยะยาว ความสาวก็เพียงสั้นสั้นระยะปลายร่างกายก็หย่อนก็ยานหย่อนหย่อนยันยานที่อยู่กันนานเพราะฉันรักเธอ
6 นิ้วครับ Ground Zero มีทั้ง 6 นิ้ว 8 นิ้ว แล้วก็ 10 นิ้วนะครับ ตู้โมบาย สนใจติดต่อมาได้ครับ 0830757744 ก๊อตครับ ขอบคุณครับ